กินข้าวด้วยนะ เลิกดอกกิดมากินอีหยัง
Mm.
หนูจะกิน เสียวหน่อไม้มาวางใส่โต๊ะนี่แล้วก็สิกินหน่อไม้บอกว่าบ่ให้กินหน่อไม้ บ่ยอม ค่อยอุหน่อไม้เห็นไหมพี่น้องอุ อุหน่อไม้เอาไว้ซุกมื้ออื่น นางเลิกดอกกิดมาเห็นเลย มันหวานเลย จับกินดีๆสิคะเดี๋ยวมันเข้าปากเดี๋ยวก็สำลักนั่นน่ะ ฮะ เคี้ยวดีๆมาม่าสอนเคี้ยวแบบไหน เคี้ยวดีๆนะคะเคี้ยวให้ละเอียด เดี๋ยวค่อยกลืนโอเค กินข้าวด้วย เออแลนใส่หน่อไม้มากเลย เดี๋ยวไปอาบน้ำนะ โอเค เดี๋ยวไปอาบน้ำนะ
อืม อืม
Jo, det är ju en del fix med stugan så här års. Allt trädgårdsarbete tar ju sin lilla tid.
สดน้ำพ่วง
ชอบน้ำ
มันบ่มียานางมาม่าไปหาบ่มียานางมาม่าเลยต้ม คั่นดีๆแล้วก็ต้มใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลน้อยนึงให้มันมีรสชาติพอแล้วลูกพอแล้วอย่าไปซด มันไม่มียานางเดี๋ยววันหลังมาม่าซื้อยานางมาต้มให้
หนังหนัง
ต้ม เฮ้แล้วก็อุดีๆใส่กระชายหอมๆใส่ผักอีตูน้ำเดี๋ยวมาม่าทำให้กินใหม่นะ โอเค เลือกดอกกิดกินหน่อไม้โอ้ย บ่พี่น้องเลือดอีสานแห้งคักลูกข่อย ได้ใจแม่คักเก่งมากลูก
En älskad klassiker sedan artonhundrasjuttiotvå.
จะกินหน่อไม้เหรือวันนี้ไม่กินข้าวใช่ไหม กินข้าวด้วยนะ
Det kommer en tid i livet
บ๊ายบายค่ะ มาหน่อย
sånt här litet knippe.
ปากน้อยๆกินเป็นๆไปอาบน้ำนะลูกนะ
Allt den behöver.
อาบน้ำได้เนาะโอเค บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
ดับ ดับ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 ตัว
อืม พอแล้วพอแล้วจะไปซดพอแล้ว โอ้ยคันมียามอย่านางมาม่าทำให้ใหม่หนูมาม่าสัญญามาม่าไปซื้อใบยานางก่อนโอเคนะคะ อร่อยค่ะไปแล้วค่ะ